สวัสดีค่ะกระซิบบอกเรามาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะสี่ประตูนะคะคันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกท่านเป็นสีน้ำเงินเทานะคะสีสวยภายในสะอาดพร้อมใช้ด้วยค่ะ Mitsubishi STRADA นะคะ สองจุดแปด เป็นรถปี ศูนย์สาม ค่ะรถกระบะบ้านๆสี่ประตูราคาไม่ถึงแสนนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่านเครื่องแน่นเดินเรียบน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้เกียร์เข้าง่ายนะคะแอร์เย็นค่ะเพลงดังช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดังรถไม่เคยชนนะคะไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะทุกท่านภายในสวยสะอาดเลยทีเดียวค่ะสนใจคันนี้นะคะเข้ารับชมตัวจริงกันได้แถวเทพารักษ์สมุทรปราการมีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะหากสนใจยังไงไม่ว่าจะซื้อไปใช้ซื้อไปขายกันนะคะก็ติดต่อสายตรงเข้าไปได้เลยค่ะนัดหมายเข้าชมตัวรถทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะเพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นแรง support ให้แอดมินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ